หาซื้อเกมแท้ได้ที่ Steam Store ว้าว โอเคก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับ กับผม Dark Flame Master คนเดิมคราวนี้ก็มาอยู่กับเกม Astebreed ใช่ป่าวะ ไม่แน่ใจนะ เรื่องชื่อเกมว่าขออย่ามาอะไรกับผมเลย เซฟเกม เรื่องระดับความ normal แล้วกัน เกมนี้เป็นเกมแนวออกแนวเกมเกี่ยวกับ เกมเครื่องบินนะการรบอะไรประมาณนี้ จะให้อธิบายยังไงดี เอาพวกกันดั้มอ่ะลองดูเอาแล้วกันผมอธิบายไม่ถูก เกมห้ามมีเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยครับ การบังคับเกมก็อย่างนี้เลย เหมือนเกมหุ่นยนต์ปกติ เกมมันมุ้งบ้องอะไรประมาณนี้นะแต่ ผมว่ารู้สึกว่าถูกชะตาเกมนี้มาก เลยเอามา cast แม่งเลย เฮ้ยตั้งแต่เล่นมาไม่เคยดังขึ้นแรงขนาดนี้ถ้าเสียงเกมดังก็ต้องขออภัยนะครับ ไม่ใช่ว่าเสียงผมดังว่าเสียงเกมไม่เสียงเท่าๆกันก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มีมิติอะไรมิติให้เราเลือก เกมนี้ผมก็ออกไป ฝึกมาบ้างเล็กน้อยน้อยเล็กน้อยเล็กน้อย เอาง่ายๆก็พอเล่นเป็นนะ รู้สึกว่าเสียงเกมจะดังมาก เลยรู้สึกว่า หูฟังกู จัดไม่เข้าที่ โอเคนะโปรเจกต์เกมนี้นะคะก็ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีจาก GameslingerTH กับ Steam Store ด้วยนะครับผม ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บเกมนี้ผมจะใช้สติ มากกว่าการพูดนะก็ ผมจะมาบ่นให้ฟังอะไรประมาณนี้ ก็ต้องขออภัยนะที่หากเกมนี้ผมจะพูด โอเคแล้วก็มาเล่นกันเลยดีผมก็เล่นเลยอยู่เนี่ยอันนี้คือผมบังคับอยู่นะ เกมแรกดูแบบ อะไรจะมึนหัวขนาดนั้นกระสุนแม่งเต็มแมปเต็มจอเลย ปุ๊บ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  ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเคนะครับ โอ้โห ใครมาตาย แถวบ้านกูอีก ยิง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  ทีนี้ผมกำลังยิงอยู่นะ เห็นเงี้ยยังไงเนี่ยอะไรวะที่ ผมทำอยู่นี่ มันแบบจับเป้าแล้วพอกดปล่อยกดค้างไว้แล้วพอปล่อยปุ๊บมันก็จะยิงไอ้ลูกกลมๆออกมา เกมนี้ก็แล้วก็มันจะมีฟันได้ฟันได้ก็ฟันได้ฟันไปยิงไปยังได้ แล้วก็ในส่วนของท่าไม้ตายก็ประมาณนี้เลย เรื่องปุ่มกดผมจะไม่อธิบายนะ เพราะว่าเกมนี้มันแล้วแต่คนเซตนะ โอ้
これは私の対空砲も無力化する。
สี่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  โจ บอสกากมากนะ เอาไงมากก็บอสเป็นชั้นแรกนะ ก็ตามนั้นนะครับว่าผมจะไม่ แปลศัพท์ในเกมนะครับ
超高速ドライブ起動。
คือผมไม่แปลอะไรมาเนี่ย โอเค ดูท่าทางคงจะต้องจบคลิป part แรกนะ
ルークスはいわば現実を書き換える装置だ。
ก็ลองดู cutscene กันไปนะฮะ
その光に入れば目的地へ行けるわ。
โอเคครับ
ではこのまま加速進路に入る。諸君らも
ก็บ่นอะไรไม่รู้นะ
気持ち悪いから真似しないでちょ。
โอเค ชอบคลิปนี้กดไลค์ Subscribe แล้วกดแชร์เจอกันใหม่ part หน้า สวัสดีครับ
正体不明の敵の攻撃。